สวัสดีครับวันนี้ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนมาทดสอบ skin ปืน SCAR กันนะครับผมว่า skin ไหนจะดีที่สุดนะครับผมจากมุมมองของผมแล้วก็เราจะ test ทุกคนดูแบบจริง ๆ จังๆนะครับผมเพื่อนๆนี่เลยครับผมก็คือ skin SCAR ของเรานะผม skin แรกเลยเราจะลองอัพเวลก่อนนะผมซึ่งตัวอัพเวลจะบวก damage แล้วก็อัตราการยิง2นะครับผมแต่จะลดความเร็วการ reload นะครับผม ability ของมันคือจะลดความทนทานของเกราะแล้วก็หมวกอย่างรวดเร็วก็คือทำลายเกราะแล้วก็หมวกฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอ้โหเนี่ยใช้ขั้วใครลงใครร้อนอีกจะขนาดไหนวะเนี่ย ระเบิดระเบ้อผมทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในโซนนะครับโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมเราจะทดสอบให้ทุกคนดู2แบบนะครับผมแบบใส่เกราะแล้วก็ไม่ใส่เกราะนั่นเองนะครับผมซึ่ง SCAR เนี่ยมันต้องอัพ3ขึ้นมานั่นเองมันถึงจะตึงนะครับผมทุกคนอ่ะทุก skin เราก็จะอัพ3ให้มันนะครับผมแล้วก็นี่อ่ะนึงกขอดูจุดก่อนจุดเดิมครับอันนี้แบบไม่ใส่เกราะนะครับผมใส่ magazine ลั่นไวแล้วก็คูณ4ครบเซตนะครับผมนี่ลองจุดเดิมเลยครับ 0.49 นะครับผม 0.49 นะครับผม 0.49 นะครับผม 0.49 โอ้โหรู้สึกมันเร็วกว่า AK อีกนะผมมันจบศัตรูได้ไวกว่า AK อีกนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองใส่เกราะ3ให้กับมันนะครับผมนี่เกราะ3เลยครับจุดเดิมนะครับผม 0.95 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 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปนะครับผมทุกคนต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว monster นะครับผมทุกคนตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งจะบวกตากันที่2แล้วก็แม่นยำนั่นเองนะครับผมเราสวมใส่ไปให้ดูครับโอเคใส่ครบทุกอย่างนะครับผมนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมแบบไม่ใส่เกราะนะครับ 0.59 เลยเหรอ 0.59 เลยเหรอ 0.59 เลยนะครับผมทุกคนซึ่งเอาตรงว่าตัวไอ อัพเวลของเราเนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับผมทุกคนอ่ะอันนี้ใส่เกราะ3มาแล้วนะครับผมทุกคน 0.98 0.98 0.98 นะครับผมทุกคนทั้ง3รอบเลยครับเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปครับต่อมาพี่ก้าจะ test ตัวนี้ให้นะผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นอัตราการยิง1นะครับผมแต่ว่ามันจะมีเจาะเกราะถึง2เลยนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะดีหรือเปล่าครับโอเคมาแบบไม่ใส่เกราะนะครับผมเล็งจุดเดิมครับ 0.65 เลยเหรอ 0.66 0.66 อีกทีหนึ่ง 0.66 นะครับผมทุกคนโอ้ยลองแบบใส่เกราะเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับผมทุกคน เดี๋ยวมาลองนะครับผมใส่เกราะ3มาแล้วครับ 0.98 0.98 0.98 ก็คือง่ายมันเท่ากับตัวไอ้ monster เมื่อกี้นะครับผมทุกคนพอใส่เกราะเพราะมันมีเจาะเกราะอยู่ด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะตัวต่อมานะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยตัวไททันนั่นเองนะครับผมของเจ้า SCAR เนี่ยหลายคนน่าจะชอบกันตัวนี้บวก damage 1แล้วก็อัตราการยิง2นะครับผมไม่มี ability อะไรครับเดี๋ยวไปดูครับอ่ะมาอันนี้เราใส่ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมนี่คูณ4เข้าไปให้มันด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวลองดูเลยครับผม 0.56 ครับ 0.56 ครับ 0.56 ครับผม 0.56 ครับผมเอ้ยเอาจริงก็คืออัพเวลเนี่ยดีสุดอยู่นะตอนนี้ผมทุกคนนะ นี่เลยเล็งที่จุดเดิมครับ 1.08 เลยเหรอ เฮ้ย โคตร โอ้ 1.08 ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมทุกคนซึ่งผมว่าไม่ค่อย work ว่ะ คือพอมีเกาะและตัวนี้เนี่ยเหมือนจะยิงนานที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ว่าเรายิงมานะครับผมทุกคนแปลกทำไมวะ โอ้ ต่อมาตัวที่พี่ก้าจะลองเนี่ยตัวนี้เมื่อก่อนผมเล่นบ่อยมากเลยนะครับผมทุกคนครับ Heaven Vario นะครับผมทุกคนซึ่งตัวนี้จะเป็นอัตราการยิง2นะครับผมแล้วก็เจาะเกาะนะครับผม อ่ะมาตัวนี้แล้วก็ใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองให้ทุกคนดูจุดเดิมครับ กดค้าง 0.59 นะครับผมทุกคน 0.59 นะครับผม 0.59 นะครับผมเดี๋ยวเราลองใส่เกาะให้กับมันนะครับผมทุกคนนี่เลยใส่เกาะ3เข้ามานะครับผม ไปลูกเกาะ3พ่อ 0.89 อุ้ยเวลามีเกาะทำเวลาได้ดีอยู่ อุ้ย ไม่แย่ไม่แย่ตัวนี้ครับผมทุกคนนะ มีเกาะไม่แย่นะครับผมเพราะมันมีเจาะเกาะอยู่นั่นเองนะผม 0.89 นะครับผมทุกคน คือจากที่ผมลองมาทั้งหมดเลยนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ว่าเร็วที่สุดเวลาศัตรูใส่เกาะนะครับผมทุกคนถ้าศัตรูไม่ใส่เกาะเนี่ยคือจะเป็นตัวอัพเวลอยู่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับผมเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นอัตราการยิง2เหมือนกันนะผมจะเพิ่มระยะเข้ามาไม่รู้คนดูมีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้เหมือนกันเพราะผมอยากลองทุกอันที่ลั่น2ให้นะครับโอเคครับอันนี้เราแต่งมาครบหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองเลยแบบไม่ใส่เกาะนะครับผมจุดเดิมครับ 0.65 นะครับผม 0.66 ครับ 0.65 ครับผม 0.6 ครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 0.5 0.66 นั่นเองนะครับผมทุกคนดูมันไม่ค่อยแน่นอนนะเนี่ย อีกสักทีไปละกันงั้นอะ66เราเลือก66ละกันนะครับผมทุกคน อันนี้ไปต่อครับ มาเลยครับผมนะเราจุดเดิมครับใส่เกาะ3แล้ว 1.05 1.05 1.05 นะครับผมทุกคนโอเคก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับ skin เจ้าตัวนี้นะครับ ต่อมาน่าจะเป็นตัวที่ว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้กันนะผมก็คือเจ้านี่เลยครับผม SCAR สีชมพูของเรานะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราลองพาไปดูครับโอเคนะก็ตัวสีชมพูนะผมเราใส่ของแต่งครบหมดแล้วนะผมตัวนี้หลายคนเนี่ยน่าจะมีกันนะครับผมเดี๋ยวกล้าลองให้ทุกคนดูนะครับผมจุดเดิมครับ 0.56 ครับ 0.56 ครับ 0.56 ครับผมเดี๋ยวเราลองใส่เกราะให้มันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะผมทุกคนไม่แย่นะ เดี๋ยวพี่กล้าลองให้ทุกคนดูใส่เกราะ3แล้วนะครับ 1.08 โอ้โห 1.08 1.08 นะครับผมก็คือพอมีกรอบปุ๊บค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับผมทุกคนก็ 1.08 อ่ะอย่างที่น้องๆเห็นนะ โอเคนะวันนี้จากบททดสอบของเรานะผมซึ่งยิงศัตรูแบบไม่มีเกราะปืนที่ทำได้ดีที่สุดเลยนะผมก็คือตัวอัพเวลนะผมก็คือเวลาที่ 0.49 นั่นเองนะครับผมทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูใส่เกราะขึ้นมาปุ๊บนะครับผมตัวเฮเว่นเนี่ยทำได้ดีที่สุดนะผมโดยเวลาที่จบไปเพียงแค่ 0.89 นะผมซึ่งเร็วกว่าตัวอัพเวลอยู่อัพเวลใน 0.95 นะครับผมดังนั้นน้องๆก็เลือกกันเอานะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมเลือกไม่ผิดเพราะเมื่อก่อนผมเล่นแต่ skin เฮเว่นตัวนี้ตลอดเลยนะครับผมน้องก็ถามเฮ้ยทำไมพี่เล่นอันนี้วะพี่เล่นอัพเวลวะพี่ก็ว่าแล้วทำไมเมื่อก่อนมันดูยิงโหดจังวะ เออวะ มันเจาะเกาะหนึ่งเองนะผมทุกคนมันเท่ากับตัวอื่นอยู่นะ ก็ไขข้อสงสัยให้นะครับผมสำหรับคนที่ถามมาเรื่อง skin ปืน SCAR ว่าควรเล่น skin ไหนดีก็ตามที่พี่ก้าบอกต้นเกมไม่มีเกาะก็ตัวอัพเวลดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าแบบพอเริ่ม late game ขึ้นมาหน่อยกลางเกมขึ้นมาหน่อยเฮเว่นทำได้ดีกว่านะครับผมในการอัพ3ใส่ของแต่งทุกอย่างนะครับผมจบศัตรูได้ไวกว่าครับผมทุกคนโอเคงั้นเราก็ใส่ skin นี้ไว้เลยดิรออะไรล่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมจะพา skin ตัวนี้เนี่ยไปโชว์ลองได้ดูกันว่าเฮ้ยมันตึงจริงหรือเปล่าวะพี่ต้นกล้าไปดูนะครับจ้า ลงวงฟ้าสิจ้าอย่างเงี้ย มาแล้วหา skin ปืน SCAR ผมทุกคนนะ โอ้โหจะเจอไหมเนี่ย SCAR กูคนข้างในเมืองเป็นร้อยเลยครับ อีไปอยู่ไหนหมดวะ สกาลูกพ่อออกมาดิ น่ามีตัวซัดก่อนเลยซัดก่อนทั้งนั้นนะผมอะไม่เอาไม่เปิด skill ก่อนครับปล่อยเข้าไปก่อน ปล่อยเข้าไปก่อนให้เขาได้มีชีวิตที่ดีฮะ เฮ้ยรอบหน้า M4 ก็น่าทำอยู่นะ skin M4 เนี่ยหลายคนแบบไม่ค่อยได้จับกันเลยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย M14 ก็น่าทำคลิปต่อไปปืนอะไรดีอะคุณดูคิดหน่อย โอ้ยมีตัวว่ะอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเราว่ะ ไปใช่น้องอย่ามาทะลึ่งกับพี่เขาอีกทีหลังอะจำไว้ พี่ก้าวของแท้เว้ย แตกหมดไม่สนลูกใครอะ คือที่ตายก็ยังเกิดกันได้อยู่ไงเขาเลยไม่ค่อยซีเรียสกันมากครับผมนะ มีตัวมามีตัวมาผมข้างๆเราครับผม ไปซะ
Double kill.
อย่าทะลึ่งกับพี่อีกทีหลังอะจำไว้ ชื่อพี่จำง่ายแค่2พยางค์ต้นกล้าสกาอยู่ในสกาอยู่ในมีตัวมาครับข้างๆผมเห็นแล้วฮะ เห็นเขายิงอยู่แล้วขึ้นเครื่องดีไปแล้วครับ ปล่อยเข้าไป เฮ้ยวงฟ้าปกติสกามัน drop เยอะไม่ใช่หรือวะ วันนี้เราไม่เจอเลยวะเนี่ย อุ้ย เราเจอสกาแล้วไง เราเจอสกาแล้วไง คุณอุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งกูเผลอแป๊บเดียวคือเอากูเลย เผลอไม่ได้เลยดิพวกเองอะ
Triple kill.
มา อีน้องอีตัวเดิมครับผมทุกคนนะที่เราเคยยิงมันนั่นแหละมีตัวมาด้านหลังเราอะ นี่ไงจะชนผมหมอจะชนผมเหรอ
Quadra kill.
ยากหน่อยนะอีหนู เขากะว่าจะตุยเราเลยอะเมื่อกี้จะใส่เราเลยอะ เอาดิ มาสิจะอะไรนักหนาล่ะคือจะไม่จบกับพี่จะโชว์เฟี้ยวกว่าว่างั้นเถอะ
Dominating.
โทษทีไอ้น้องเองก็ดูออกว่าใครเฟี้ยวกว่า อีนี่กูรีวิวปืนอะไรกันแน่เนี่ยลูกซองมะเนี่ย น่าจะหมดเมืองแล้วแหละครับคุณดูผมคิดว่านะไปดีกว่าครับขับรถนี่แหละดีสุดแล้ว ขนมไหมครับขนมไหมครับ โอเคตอนนี้ก็สกาเราอัพเต็มระบบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมพร้อมไปไล่ล่าหาคิวแล้วครับ เฮ้ยมีคนยิงกันอยู่ด้านล่างผมทุกคน บนป้อมครับ อยู่บนป้อมไอ้หนูอุ้ยอ้าวเราไม่ได้เอาปืนระเบิดมาระเบิดไฟอีกอันหนึ่ง ว้ายตายแล้วกาเอ้ยหยิบมาผิดแน่นอน เรียบร้อยผมทุกคนเฮ้ยมาดิ
Unstoppable.
อย่ามาทะลึ่งกับสกาพี่ไอ้น้อง เจอเฮเว่นเข้าไปหน่อย นั่นไงดู อู้มาดิ
Rampage.
โคตรแรง อย่ามองว่ามันไม่เอาไหนครับ skin นี้อุ้ยข้างบนมีตัวครับข้างบนมีตัวเห็นแล้วต้องเข้าวงก่อนนะผมทุกคนนะเสียเวลานานไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราอาจจะตกเป็นเป้าโดนดักได้ครับวงมันไกลครับ อันนี้คือขับรถชนครับไม่มีอะไรฮะต้นไม้มันขึ้นขวางทางเมื่อกี้ฮะเหมือนจะมีตัวอยู่ด้านหลังเราครับ ไปอีกหนึ่งครับ
Killing spree.
ไม่สนนะยิงหมดอะจอดเอาหมดอะเห็นอะ แหวน แนน มีลงมาจากเขาอีกก็เปล่า มีอีกก็เปล่าชะลอดูก่อนนะดูศัตรูก่อนครับ มีตัวจะโดดขึ้นหลังคาด้านบนนะ ไปอีกหนึ่งครับ
Killing spree.
เจอสกาผมอะจอดเอาหมดอยู่แล้วอะวนเลยวนเลยไม่ต้องเดิน แตกแตกแตกไอวอไอวอ อ้าวมันไม่เก็บไอวอไว้วะ แน่เต็มแล้วสงสัยฮะเต็มกรอกแล้ววงไปไหนเรื่อยเนี่ยผมทุกคน โอ้ถอยห่างไปเรื่อยๆฮะ มาดีน้อง แม่มีปลาระเบิดมาใส่ด้วยนะประเด็นน่ะปลาโดนหรือวะถามจริง คือเองจะยิงแต่เองจะไม่เผยตัวให้คนอื่นเขาแหละ เขาขับรถวนรอไปอ่ะ ผมไม่รีบอยู่แล้วผมมีเวลาพี่ทั้งวันน่ะ แหวนช่องแคบมาลิกา ไปแล้วมีคนจะมาจ้องจะยิงเราดูดิอยู่บนหลังคาเล่นสบายนะมึงเนี่ย อ้าวแล้ววงมันไปหาพี่ วงมันไปหาพี่ บอกได้คำเดียว <laughs> เสร็จตู หวานเจี๊ยบ ให้รู้ไปเลยว่าเราอยู่นะ ใครจะออกมา <laughs> ฮ่าจังหวะนี้เสร็จเราหมด เขาใช้เครื่องดีดออกซ้ายไปฮะไอตัวนี้น่าจะมาทางด้านซ้ายแน่นอนเลยเพราะผมเห็นเครื่องดีดตั้งบนหลังคาครับ ด้านขวามาตัวนึง อุ้ยมีคนลัดเราเหรอ ใครอ่ะ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นะฮะไอ้น้อง เรียบร้อยดิโดนไปดิอย่ามาทะลึ่งกับพี่อีกธรรมดาละใครได้วงวันนั้นก็ได้แชมป์อ่ะเองเคยได้ยินปะล่ะ เจาะหมดเจาะหมดเจาะหมดเราเจาะครับ ตั้งอีกเจาะอีกตั้งอีกเจาะอีกครับ ดูด้านล่างนี่ตัวด้านล่างมาพอดีว่ะ เรียบร้อยเคลียร์ตัวด้านล่างก่อนเรือหนึ่งเนื้อมาแล้ว มาดิ มาดิแล้ววงอยู่กับเราไอ้น้องเองจะเอายังไงอะ มาดิ จะเข้าต้นไม้เหรอยิงปืนระเบิดไปก่อนโดนไหมไม่รู้ฮะ อันแน่ปล่อยโดนมาใส่เราวิชาหลบโดนฟุบ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนก็แย่เลยก้า แม่งโดนเต็มๆเลยกู เอาดิเอาดิ ยิงปืนระเบิดเหรอ ยิงปืนระเบิดมาใส่เหรอ เลื่อนหมดหรือยังมอบตัวซะไม่ต้องรีบครับตอนนี้คือเรามี skill ที่ cooldown เสร็จแล้วนะครับผมทุกคนแล้วเขายิงพลาดเป้าตลอดนะครับ เรียบร้อยผมทุกคนคือวัดกันคือสู้เราไม่ได้เลยพูดตรงๆครับ เห็นกันอยู่ บอกแล้วพี่มันของแท้อีหนู เอาเรื่อง จัดไปพี่ กี่คิว12คิวแล้วเนี่ยโอเคพี่ก้าก็ทดสอบให้จบแล้วแล้วก็ลองเอาไปเล่นให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมรอบหน้าอยากให้ลอง skin ปืนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เราจัดคลิปแบบนี้ให้อีกนะผมถ้าเพื่อนๆชอบนะผมฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมทุกคนสวัสดีครับ